สวัสดีครับทุกทุกท่านครับที่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้อยู่ครับนี่คือ แผนการจ่ายผลตอบแทนของบริษัท D Diamond Inter Group ครับในระบบที่เรียกว่า ดี ดี จี System ครับซึ่งวันนี้ครับการเข้าร่วมธุรกิจกับบริษัท D Diamond Inter Group ท่านสามารถที่จะลงทะเบียนได้ฟรีครับผ่านผู้แนะนำของท่านครับและหลังจากนั้นครับเราสามารถที่จะเป็นนักธุรกิจกับบริษัท D Diamond Inter Group ได้โดยการซื้อสินค้าทดลองใช้ครับโดยการเริ่มต้นแพ็กเกจทางธุรกิจมีทั้งหมดห้าแพ็กเกจครับแพ็กเกจที่หนึ่งครับ แพ็กเกจ S ครับซื้อสินค้าหนึ่งร้อย พี วี ครับแพ็กเกจ M ครับซื้อสินค้าห้าร้อย พี วี ครับแพ็กเกจ L ครับซื้อสินค้า หนึ่งพันห้าร้อย พี วี เอ็กซ์ แอล ซื้อสินค้า สามพัน พี วี และ วี ไอ พี ซื้อสินค้า ห้าพัน พี วี ท่านสามารถที่จะซื้อซ้ำในแพ็กเกจของท่านเองนะครับแล้วก็อัปเกรดเป็นแพ็กเกจที่สูงขึ้นไปได้ไม่มีระยะเวลากำหนดครับซื้อเข้าไปได้เรื่อยๆเลยครับหลังจากนั้นนะครับเมื่อเราเป็นแพ็กเกจทางธุรกิจเรียบร้อยแล้วครับการที่เราจะรับรายได้กับบริษัท D Diamond Inter Group ผ่านระบบ ดี ดี จี System นะครับเราสามารถที่จะซื้อสินค้าแล้วนำไปจัดจำหน่ายในราคาขายปลีกได้เลยครับซึ่งท่านสามารถรับรายได้ สิบห้าถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตามราคาข้างกล่องได้เลยครับและโบนัสข้อที่สองครับนั่นคือโบนัสส่วนตัวครับทุกๆครั้งที่เรามีการซื้อสินค้าเข้ารหัสส่วนตัวของเราเองนะครับเราสามารถที่จะรับรายได้โบนัสส่วนตัวตรงนี้ครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ พี วี หรือคะแนนที่ท่านซื้อครับซื้อหนึ่งร้อยคะแนนได้สิบบาทซื้อ หนึ่งพัน คะแนนได้หนึ่งร้อยบาทอย่างนี้เป็นต้นครับเป็น wallet ในการที่จะซื้อสินค้าเป็นส่วนลดในครั้งต่อไปครับรายได้ข้อต่อมาครับนั่นคือรายได้โบนัสการขยายธุรกิจหรือค่าแนะนำครับจ่ายสูงสุดห้าชั้นครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับโดยดูตามแพ็กเกจทางธุรกิจครับ S จ่ายหนึ่งชั้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ M จ่ายหนึ่งชั้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ L จ่ายสองชั้นครับ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ชั้นที่หนึ่ง ห้าเปอร์เซ็นต์ ชั้นที่สองครับ เอ็กซ์ แอล จ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ชั้นที่หนึ่ง ห้าเปอร์เซ็นต์ ชั้นที่สอง และ ห้าเปอร์เซ็นต์ ชั้นที่สามครับส่วน วี ไอ พี ครับจ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ชั้นที่หนึ่ง ห้าเปอร์เซ็นต์ ชั้นที่สอง ห้าเปอร์เซ็นต์ ชั้นที่สาม ห้าเปอร์เซ็นต์ ชั้นที่สี่ และ ห้าเปอร์เซ็นต์ ชั้นที่ห้าครับจ่ายให้กับทุกท่านครับทุกๆครั้งที่คนที่เราแนะนำมาเขาซื้อสินค้าลงรหัสส่วนตัวเราก็จะได้ค่าแนะนำตรงนี้ได้ทุกๆครั้งไม่นับแค่ first order ครับเป็นทุกๆ order ที่มีการซื้อส่วนตัวไปเลยครับ รายได้ข้อต่อมาครับนั่นคือรายได้บริหารทีมครับเนื่องจากว่าธุรกิจ D Diamond Group ครับเราทำในผังโครงสร้างที่เรียกว่า Binary ครับมีเพียงสองสายงานเท่านั้นครับทีมซ้ายและทีมขวาโดยการที่เราจะนับคะแนนทั้งหมดในองค์กรของเราครับในทีมซ้ายและทีมขวาฝั่งไหนคะแนนน้อยเรียกทีมอ่อนฝั่งไหนคะแนนเยอะเรียกทีมแข็งครับนำคะแนนทีมอ่อนครับมา balance กับฝั่งแข็งครับส่วนที่เหลือเก็บไว้คำนวณในครั้งต่อไปครับเมื่อเอาคะแนนตรงนี้ครับมาคูณตามแพ็กเกจทางธุรกิจของทุกท่านครับแพ็กเกจ S ครับคูณด้วย สามสิบเปอร์เซ็นต์ แพ็กเกจ M คูณด้วย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แพ็กเกจ L คูณด้วย สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แพ็กเกจ เอ็กซ์ แอล ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และแพ็กเกจ วี ไอ พี อีก ห้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับนี่คือการจ่าย balance ทีมครับซึ่งมีคะแนนมาหนึ่งคะแนนฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งมีคะแนนเยอะก็เอามา balance จ่ายให้ท่านในทุกๆวันหลังเที่ยงคืนครับนี่คือการจ่ายโบนัสบริหารทีมของบริษัท D Diamond Inter Group ครับแต่เนื่องจากว่านะครับรายได้ข้อนี้นะครับเป็นการนับคะแนนรวมของทีมนะครับเราจึงมีการ limit นะครับเฉพาะข้อนี้โดยการ limit ดังกล่าวครับบริษัทมีการอั้นนะครับ overpay เอาไว้นะครับอยู่ที่รายสัปดาห์ซึ่งแพ็กเกจ S ครับจ่ายสูงสุดอยู่ที่สัปดาห์ละ สามพันห้าร้อย บาทแพ็กเกจ M ครับ สามหมื่น บาทต่อสัปดาห์แพ็กเกจ L ครับ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทต่อสัปดาห์แพ็กเกจ เอ็กซ์ แอล ครับ สองแสนห้าหมื่น บาทต่อสัปดาห์และแพ็กเกจ วี พี ครับ สี่แสน บาทต่อสัปดาห์นะครับซึ่งแผนรายได้ข้อนี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่าได้รับแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยอย่างแน่นอน